ชาวบ้านโศกขำป้อม ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษจัดเตรียมเอกสารส่วนตัวสิ่งของที่จำเป็น ไว้ในยามฉุกเฉิน หากเกิดการประทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่ทางการกัมพูชาปฏิเสธการประชุม JBC ในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเขตแดนใน สี่ พื้นที่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ ชาวบ้านบอกว่ากังวลกับสถานการณ์ที่ว่าจะยืดเยื้อจนนำไปสู่เหตุความรุนแรง จึงเตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลาเนื่องจากชุมชนอยู่ใกล้กับชายแดน แล้วก็เคยได้รับผลกระทบจากการสู้รบ ด้านปราสาทพระวิหารเมื่อ สิบ ปีก่อนมาแล้ว
ที่คนในหมู่บ้านคุยคุยกันอ่ะมันหนักหนักถึงหนักมากตอนนี้ จะไปไหนก็ไปไม่ได้กลัวกลัวเขายิงมากลัว พูดง่ายๆไปไม่ทันนั่นแหละ
แต่ตอนนี้เราเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
เตรียมหมดทุกอย่างเสื้อผ้านมหลาน ข้าวหลาน <laughs> ค่ะเตรียมไว้เลย
แต่ละวันเตรียมไว้เลยเหรอ ก็คือไม่ประมาท
ค่ะคือเดี๋ยวนี้ถ้าตุ้มมาก็ไปเลย
ส่วนบรรยากาศการค้าชายแดนบริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี แม้ว่าจะเป็นวันตลาดนัด แต่บรรยากาศเงียบเหงา ชาวไทยและชาวกัมพูชาข้ามแดนมาซื้อสินค้าลดลงค่ะ จากวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน ตอนนี้ก็เหลือเพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเท่านั้น แม่ค้าชาวไทยก็บอกว่ากระแสข่าวปิดด่านจากเหตุประทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดน พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ขึ้นมาขายสินค้าเพราะว่ากังวลกับสถานการณ์ สำหรับช่องอานม้าเป็นจุดผ่อนปรนการค้าไทยกัมพูชา เปิดให้มีการค้าขาย สอง วันต่อสัปดาห์ค่ะ ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสบดี สินค้าที่ชาวกัมพูชามาขายก็คือของป่าตามฤดูกาลอย่างเช่นเห็ดผักพื้นบ้าน ส่วนสินค้าที่ชาวกัมพูชาซื้อจากฝั่งไทยก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค นม น้ำดื่ม ไก่ และก็มะพร้าวค่ะ